พี่ยุวันดา พี่เลี้ยงน้องไซลาส เป็นอีกหนึ่งพี่เลี้ยงคนดังที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับพี่ยุยุวันดา เพราะเคยเป็นพี่เลี้ยงน้องมิย่าลูกสาวของป๊อกภัสกรและมากกี้ราศีมาก่อน ก่อนจะมาเป็นพี่เลี้ยงของน้องไซลาสลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงสาวดิวอริสรา และสามีชาวต่างชาติอย่างเซบาสเตียนลี ซึ่งต้องบอกเลยว่าพี่ยุนั้นโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เพราะมีประสบการณ์เลี้ยงเด็กมามากกว่า 20 ปี โดยหลังจากที่เลี้ยงลูกให้ป๊อก มากกี้มา 3 ปีเต็มก็จากกันด้วยดีและมาเป็นพี่เลี้ยงลูกชายของดิวต่อ ส่วนเงินเดือนที่เคยได้รับก็ไม่ธรรมดาเพราะป๊อกมากกี้เคยออกมาเปิดเผยเรทเงินเดือนพี่เลี้ยงของลูกว่าสูงสุดประมาณ 30,000 บาทเลยทีเดียว โดยบอกเลยว่าค่าพี่เลี้ยงแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอยู่ที่ประสบการณ์ของเขา ถ้ามีประสบการณ์น้อยหน่อยไม่เคยเลี้ยงเด็กมาก่อน แค่มาช่วยล้างขวดนม ช่วยเล็กๆน้อยๆก็จะอยู่ที่หมื่นต้นๆถึง 20,000 กลางๆ ปลายๆก็ว่ากันไป แต่บางคนประสบการณ์เยอะก็มากถึง 30,000 ไปเลยก็มีขึ้นอยู่กับประสบการณ์และหน้าที่ของเขา บางทีก็มี OT ด้วยถ้าเราอยากให้อยู่ช่วงวันหยุดกับเรา ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เพราะมีประสบการณ์เลี้ยงเด็กมากกว่า 20 ปี และมีความถนัดในการดูแลเด็กแรกเกิดมาก เพราะขนาดป๊อกมากกี้ยังออกปากเองเลยว่าเราก็ไม่อยากให้เขาไปเหมือนกัน แต่เขามีความถนัดในการดูแลเด็กเล็กมากกว่า ซึ่งทั้งคู่ก็มีการแนะนำพี่ยุให้กับเพื่อนด้วยซ้ำ เพราะเขาทำงานได้ดีจริงๆ และดูแลลูกของทั้งคู่มาอย่างดีตลอด 3 ปีเต็มด้วย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ